เพิงพากันตั้งใจให้ดีสังขารร่างกายอันนี้ไม่คอยอยู่ท่าต้องรีบทำความเพียรเรารู้ไม่ได้ว่าความตายมันจะมาถึงวันไหนเมื่อตายลงไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำความดีไม่ได้ฝึกตน ไปสู่โลกหน้ามีแต่ไปเสวยผลบุญผลบาปที่ตนทำในโลกนี้เท่านั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความเพียรให้เหมือนอย่างที่เราเกิดมาเป็นคนในโลกนี้เกิดเป็นคนมาในโลกนี้มันมีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่าง อันเป็นเหตุที่จะให้เราได้ต่อสู้การต่อสู้กับอุปสรรคต่งางๆจยทำให้บุญบารมีแก่กล้าถ้าบุคคลไม่เห็นทุกข์ไม่เบื่อหน่ายในทุกข์ก็จะไม่ต่อสู้กับเหตุแห่งทุกข์จะปล่อยตนให้ลอยไปตามเหตุแห่งทุกข์นั่นนั่น เทเทเราเกิดมาในโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ภัยพิบัติต่างๆแวดล้อมอยู่ชีวิตอันนี้เนะ่ยคอยคุกค,คามชีวิตอันนี้ให้จำรุดสุดโทมไปเรื่อยๆอันนี้ท่านเดียวว่าบริวารของความตายคือเส้นเจ็บตาเจ็บหู ปวดศีรษะเจ็บแขนเจ็บขาอะไรหมดนี่นะมันบริวารของความตายทั้งนั้นเลยมันมาเตือนล่วงหน้าไว้ก่อนว่าระวังให้ดีไอความตายมันจะมีอยู่ข้างหน้านั้นไม่นานนักต้องรีบสำรวมจิตใจของตนให้ดีอย่าปล่อยใจให้ ตกไปในที่ต่ำอันที่ต่ำนั้นท่านหมายเอาความโรคความโกรธความหลงสามอย่างนี้แหละเป็นเหวลึกของดวงจิตผู้ไปยึดมั่นถือมั่นกิเลสสามกองนี้ไว้เดี๋ยวจะกิเลสสามกองนี้จะฉุดฆ่าเอาจิตนี้ให้ตกลงไปในเหวแห่งความทุกข์ ความดูดรอนา,นานาประการดังนั้นพึงประคองจิตของตนไว้ให้ดีอย่าให้มันวันไหวไปตามชลาพยาธิมรณะเพราะว่าถึงวันไหวไปได้มันก็ไม่คืนดีคืนมาอันการปล่อยจิตให้วันไหวใช่ไหมมันเป็นทุกข์การควบคุมจิตให้ตั้งมันอยู่ได้มันไม่ทุกข์ ไม่เดือร้อนนั่นมันก็ต้องเอาทางนี้แหละผู้มีปัญญาเพื่อเทียบกันดูแล้วนะเอาทางไม่หวั่นไหวนี่นะอ,นนอดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นในกายและในจิตต่อจากนั้นไปก็เพียรพยายามละเหตุแห่งทุกข บางสิ่งบางอย่างที่จิตใจมันยึดถือไว้นั่นในเรื่องอย่างนี้นี่ไม่มีใครรู้ให้ตัวเองแหละรู้เองว่าตนได้ยึดเทศแห่งทุกข์ไว้อย่างไรนี่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนจะต้องกำหนดรู้เมื่อรู้ชัดแล้วว่านี่คือเอตไดเกิดทุกข์ก็กำหนดละมันนี่แหละการทำความเพียร ให้เข้าใจเมื่อไม่เห็นตัวมันไม่เห็นเหตุนั้นจริงจังเข้ามันก็จะไปละได้อย่างไร่ะเพราะไม่เห็นนี่เหมือนอย่างที่เราไม่เห็นงูพิษอย่างนี้แหละกานไปเหยียบมันเข้ามันก็ขบกัดเอาต้องได้รับความเจ็บปวดทุกขเวทนาอย่างแรงกล้าอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อใจเนี่ยเข้าไปยึดถือสิ่งใดในกิเลสสามกองเนี่ยเป็นต้องได้รับทุกข์ทนทรมานจริงๆนะอ่ามันเป็นอย่างไน,นเพราะฉะนั้นพรา,า,าศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทให้เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ให้เห็นคุณของการเพียรพยายามละกิเลสเหล่านี้ว่าเป็นคุณเป็นบุญกุศลอันสูงจอง จริงๆนี่เมื่อผูใ้ใดเห็นคุณแห่งการทำความดีดังกล่าวมานั้นนะก็จะขยันทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่าเห็นคุณค่าของความดีแล้วว่ามันอำนวยความสุขให้แก่ตนอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ก่อนมาเมื่อยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธทรรมนี่ จิตใจมันเร่าร้อนอยู่พอปานนั้นมโมโหโทสโสก็ร้ายก็เกิดขึ้นในใจมากมายเมื่อมาได้ปฏิบัติธรรมเข้าไปแล้วพิจารณาเห็นร่างกายสังขารไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมีความแตกความดับไปเสมอเสมออย่างนี้มันก็บรรเทาความโรคความโกรธความหลงลงมากมาย พอเห็นมองเห็นกายนี่มันไม่ยังยืนไม่ทราบว่าจะสะสมไปอะไรหนักหนานี่ผู้มีปัญญาแล้วมันก็คิดเห็นอย่างนี้แหละผู้ใดที่มันยังอยู่ในโลกนี่มันก็ใช้สอยไปเองมมนแหละย์สมบัตินั้นน่ะเมื่อสอนใจได้อย่างนี้มันก็ไม่ห่วงไม่หวงในทย์สมบัตินั้น รลอดถึงอัสภาพร่างกายซึ่งเป็นทรัพย์ภายในอันนี้มันก็ปงได้วางได้ในเมื่อมาเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างว่ามานั้นนะดังนั้นแหละทุกคนอย่าพากันประมาทพระยามัจจุราชนี่มันมีอนุภาพไม่ใช่น้อยเมื่อมันมาเข้าสิงร่างกายของผู้ใดทำให้ร่างกายของผู้นั้นเจ็บปวด ทุกขเวทนาอย่างยิ่งนี่ทางที่จะบรรเทาทุกขเวทนานี้ได้ก็โดยอาศัยความอดความทนอย่างหนึง่งความรู้เท่าว่าเวทนานี้ก็สักว่าแต่เวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเพ่งให้เห็นเวทนาหเห็นทุกขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดีก็สักแต่ว่าชื่อเฉยแต่เมื่อเพ่งโดยปรมัตแล้วมันไม่มีอะไรเป็นตัวตนเลยมีแต่สภาสสวธรรมอาศัยกันอยู่ทำทั้งหลายเหล่านี้มันวิบัติปองดองกันไม่ได้ก็กระทบกระทั่งกันถึงซึ่งความเจ็บปวดทุกขเวทนาในใจดังกล่าวมานั่นนี่ ก็จะพอได้เห็นได้แล้วว่าอนุภาพแห่งคุณงามความดีเนี่ยมันมีแต่จะนำจิตใจของคนให้พ้นจากทุกไปโดยลำดับไม่มีทางถอยหลังเพราะว่าถัาถอยหลังไปมันก็ไปเจอศัตรูเก่าอีกแล้วอย่างนี้ถ้าไปหน้าเรื่อยภาคเพียรพยายามละเหตุแห่งกิเลสต่างๆเหล่านี้ไปเรื่อยๆ กิเลสเหล่านี้มันก็อ่อนกำลังลงมาเมื่อใจไม่ส่งเสริมมันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นบาปก็ดีเป็นบุญก็ดีเป็นกิเลสก็ดีมันก็ร่วนตั้งแต่ไม่เที่ยงไม่ยังยืนทางนั้นแหละมีเกิดขึ้นแล้วก็มีเสื่อมไปเป็นธรรมดาไม่เสื่อมตั้งแต่ความรู้ยิ่งเห็นจริงเท่านั้นแหละ แค่นั้นพยายามสอนใจของตนให้เป็นคนชอบความรู้ยิ่งความเห็นจริงเมื่อมันชอบอย่างนั้นมันก็พยายามแลเรื่องมันนะพยายามเพ่งพิจารณาความจริงของสังขารทั้งหลายบ่อยๆเข้าไปมันก็เห็นแล้วมันก็เห็นความไม่เที่ยงไม่ยังยืน ของร่างกายสังขารน,นี้ด้วยปัญญาบ่ะนี้นะไม่ใช่เห็นด้วยสัญญาไม่ใช่เห็นด้วยเหมือนอย่างตาหนังที่มองเห็นคนตายหรือคนแก่หมู่นั้นแต่ถ้ามองเห็นอย่างนั้นน้อมเข้ามาในใจมันก็ไม่ผิดอะไรอ่ะก็เป็นอุบายเตือนตน่งเราก็จะแก่เหมือนอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้นะ ดังนั้นให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจลงไปโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญสมาธิภาวนานี่มันหายยากเต็มทีนะได้เกิดเป็นคนมาแล้วเมื่อไม่มีสัทธาเรื่อมใสในพุทธศาสนาก็ไม่ได้ฝึกตนอย่างว่านี้นนตลอดถึงสติปัญญาอะไรก็ดี มันก็ต้องเกิดขึ้นจากการฝึกตนบ่อยๆนี่แหละหัดคิดหัดวิจารณเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันเห็นโดยแจม่มแจ้งนี่นะหัดคิดหัดวิจารณข้อธรรมะต่างๆที่ตนได้รับเรียนมาให้น้อมเข้ามาสู่จิตใจให้มาพิจารณาเห็นคุณค่าแหง่งใจที่สงบระงับ นั่นให้ใหมากมากทีเดียวคนเราถ้าใจไม่สงบแล้วก็ไม่มีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนอันจิตใจของคนเรานี่มันไม่ค่อยจะน้อมไปสู่ความสงบเรื่องมันนะมันมีแต่จะน้อมไปสู่ความวุ่นวายความสนุกสนานชั่วเล่นตัวคราว นั่นแหละเป็นส่วนหลายทีเดียว <c oughs> ดังนั้นนะจึงพากันตั้งอกตั้งใจพิจารณาให้รู้เท่าของไม่เที่ยงต่างๆเหล่านี้ต่างความเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันเมื่อหัดปล่อยหัดวางได้ ม,นนมันก็เบาไปเรื่อยแหละใจนี่นะมันก็เบิกบานทองใสไปความทุกข์ก็ไม่ค่อยปรากฏในใจเพราะว่าเพียรพยายามละเหตุแห่งทุกข์เสมอๆไปดังแสดงมาเข้ามาบวชมาเรียนในศาสนานี้แล้วให้ตั้งอกตั้งใจ ให้ถือว่าเพศบรรพชิตนี่เป็นอุดมเพศเป็นเพศอันอุดมเรียกว่าบรรดาเพศทั้งหลายในโลกนี้นะเพศของสมณะนี่แหละถือกันว่าเป็นเพศที่สูงสุดเลยทีเดียวหนะมายความว่าการนุ่งมหม่ม การนุ่งห่มความเป็นอยู่นี่จะ่คือว่าเป็นอยู่อย่างสะอาดสะอา้านไม่ได้เป็นอยู่อย่างมุมมามถกกระปกโสมมอมอย่างผู้บริโภคกรรมคุณทั้งหลายนี่พิจารณาดูให้ดีอันนี้ท่านจึงเรียกว่าอุดอมภาพน,นั่นแหละแล้ว อุดอมมเพศนี่นะสามารถรองรับเอาอารหัตตะผลไว้ได้ถ้าเป็นครือหัดอย่างนี้เมื่อได้บรรลุมาผลแล้วหากไม่บวชแล้วก็ต้องนิพพานในวันนั้นเลยเป็อย่างนั้นอรหัตตะผลนั่นไม่สามารถจะรองรับเอา เพศครหั์ไว้ได้นั่นลองคิดดูสมณะเพศเนี่ยมีคุณค่ามหาศาลถึงปนานั้นนะสามารถรองรับเอาอารหัตตะคุณไว้ได้หมายความว่าท่านผู้บรรลุอรหัตตะผลแล้วย่อมมีชีวิตเป็นอยู่ไปได้จนตลอดหมดบุญหมดกรรมลงไปนั่นถึงจะ เข้าสู่นิพพานไปเ,เพราะฉะนั้นเราทุกคนให้ภาคภูมิใจที่เราได้เ,เป็นนักบวชได้สละกิจบ้านการเรือนมาประพฤติพรหมจรรย์บำเพ็ญในขัมมะบาร,รมีหรือว่าบำเพ็ญบาร,รมีทั้งสิบประการนั่นแหละ เชีนทานะบารมีเราก็มีเราบินธบาตได้มาแล้วก็ไม่ได้หวงแหนอะไรไว้เลยฉันเพียงอิ่มเดียวเท่านั้นแล้วก็สละไปแล้วแต่ใครจะเอาไปบริโภคที่ไหนก็ไม่หวงแหนเนี่ยก็ชื่อว่าเราได้ให้ทานอยู่ทุกวันเหมือนกันเนี่ยพูดถึงวัตถุกกดีนี่ตลอดถึงปัใจจัยทายทานอื่นๆ ที่ได้รับทานมาจากผู้มีศรัทธาถวายถ้าหากว่ามันเหลือเฟือก็เราก็แจกให้แก่ผู้อื่นไปไม่ได้สะสมไว้บริโภคเฉพาะผู้เดียวหมู่นี้มันก็ได้บำเพ็ญกันมาแล้วนี่ฐานะบารมีไม่ใช่ไม่ได้ทำนะเป็นนักบวชกว็ดีสีลบารมีก็ต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์อ เป็นผู้สำรวมกายวาจาไม่ร่วงเกินพุทธบัญญัติดังที่เคยพูดมาแล้วนั่นแหละเราต้องให้ถือว่าการที่เราสำรวมกายวาจาตามพระพุทธบัญญัตินั้นถือว่าเป็นลาบอันประเสริฐของเราเพราะว่าการที่ คนเราจะพ้นทุกขไปไม่ได้นะพ้นจากบาปจากกรรมไม่ได้ก็เพราะว่าไม่รู้จักว่าสิ่งนี้เป็นบาปแล้วก็ทํามันไปเลยนะัะ่นนะต่อเมื่อพระพุทธเจ้าได้ัเกิดขึ้นในโลกพระองค์บัญญัติสิ่งที่เป็นบาปไว้ให้ว่าสิ่งที่เป็นบาปไม่ควรทำเมื่อมาได้ศึกษารู้แล้วเราก็จึงได้เว้นนะไม่ทําสิ่งที่เป็นบาปนั้นนะอัน มันเราจึงได้เป็นผู้ไม่มีบาปอยู่ในตัวได้ดังนั้นจึงว่าควรภาพภูมิใจเธิดทูนพุทธบัญญัตินี่ไว้เหนือเสียนอย่าไปล่วงเกินเป็นเลนก็ต้องรักษาสิขาบทสิบประการนั้นให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดีกับปฏิบัติตามเสขียวัรเจ็ดสิบห้าข้อนั้นนะอ่านนะ เป็นพระก็ส่งสํารวมในพระปฏิโมกข์ให้ตลอดนี่เราต้องเทิดทูนพุทธบัญญัติวิในหมู่นี้ไว้ให้เท่ากับชีวิตของเราแหละเราเอาชีวิตแรกเอาศีลเอาธรรมอย่าไปกลัวล้มกลัวตายเพราะปฏิบัติตามพุทธบัญญัตินั้นมันไม่ตาย ถ้ามันตายพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้คงบัญญัติธ้ามไม่ให้คนเราทำความชั่วทางขางนี้ไม่ใช่บัญญัติให้คนไปล้มไปตายไม่ใช่อย่างนั้นนะ,ะเมื่อเราสำรวมในสิ้นในวินัยได้มันก็เป็นสีละบาร,รมีไปนั่นนะในขมมะบาร,รมีเราก็พยายามผ้ากายผ้ากใจให้ห่างจาก กิเลสกรรมวัตถุกรรมดังนั้นเ,นเราจรึงได้มาพักอาศัยอยู่ในป่าเขาลำนาภัยห่างไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใครพอใจต่างๆอย่างนี้นี่แหละก็จึงเรียกว่าเป็นะพติเนขมมะบารมี อทางกายก็สำรวมด้วยดีทางวาจาก็ไม่มายาสาไถกับเพศตรงกันข้ามทางจิตใจก็สำรวมระวัง